เวียร์ ศุกลวัฒน์พาลูก2 เดือนเที่ยวใต้นอนในรถบ้าน เวียร์ ศุกลวัฒน์เห่อลูกหนักมาก ตัวติดกันพาครอบครัวเที่ยว3คนพ่อแม่ลูก พร้อมสอนให้ลูกสาวเป็นสายลุย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารัก ที่เพิ่งจะมีสมาชิกตัวน้อยมาเพิ่มสำหรับครอบครัวคณารสและคุณพ่อป้ายแดงอย่างพระเอกหนุ่ม เวียร์ ศุกลวัฒน์นั้น ไม่ต้องบอกเลยว่าจะเห่อลูกสาวมากแค่ไหน หลังจากภรรยาสาววิกกี้พีมนยา เพิ่งให้กำเนิดน้องวิริน ลูกสาวคนแรก หนุ่มเวียร์ก็ยอมรับเลยว่าเห่อลูกมากๆ ทั้งจัดมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารัก และคอยหยิบจับสิ่งของต่างๆให้กับภรรยา ล่าสุดคุณพ่อเวียร์ก็ได้โพสต์ภาพครอบครัวทั้งภรรยาและลูกสาว น้องวิริน ที่ได้เช็คอินพากันเที่ยวใต้ ทูลานีเลอเบบุรี วิลล่า ปราณบุรี ซึ่งเป็นการเที่ยวภาคใต้ของน้องวิรินครั้งแรก พร้อมระบุข้อความว่า สายลุยทั้ง3วอ เริ่มต้นการเดินทางในแบบฉบับครอบครัวครั้งแรก คงไม่ง่าย แต่คงมีความสุขมากกว่าครั้งก่อนๆเรามีเพื่อนมาเพิ่ม1คน คงเป็นการเรียนรู้กันและกันไปพร้อมๆกันนะครับคุณ ซึ่งทางด้านภรรยาคนสวยก็ได้โพสต์ภาพกับลูกสาว ที่ได้ใส่ชุดคู่เหมือนกันอีกด้วย น่ารักน่าเอ็นดูอย่างมาก แต่ชาวโซเชียลนั้นก็ได้โฟกัสไปที่ใบหน้าของน้องวิรินที่มีความสดใสยิ้มแย้มร่าเริงตลอดทั้งทริป น่าเอ็นดูทั้งแม่ทั้งลูกเลยล่ะค่ะ ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก เรียกว่าขึ้นแทนเป็นคุณพ่อป้ายแดงที่เห่อลูกสาวแบบสุดๆ สำหรับพระเอกหนุ่ม เวียร์ ศุกลวัฒน์คณารส ที่ตอนนี้เรียกได้ว่าทุกพื้นที่ของชีวิตมีแต่น้องวิรินและภรรยาสาว วิกกี้พีมนยา ครอบครองไว้ทั้งหมดแล้ว เวลาช้อปปิ้งตอนนี้ของลูกกี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อนของตัวเอง 100% ตอนนี้ของลูก 100% เลยครับ ชีวิตเปลี่ยนไปมาก เบาเลยครับ ของลูกก็เบา กระเป๋าของพ่อก็เบา แต่มีความสุขครับ เดี๋ยวนี้รู้เรื่องของเด็กเยอะมาก และรู้สึกว่าสนุกครับ พอเรามีความรู้คนก็จะมาถามเรา เราสามารถแนะนำได้ อันไหนไม่ใช่เราก็ส่งต่อให้เพื่อนๆ นาฬิกาชีวิตเราเองก็เปลี่ยนเหมือนกัน เชื่อแล้วครับ ที่เขาบอกว่าช่วง3 เดือนแรกจะเป็นช่วงที่ยากลำบากหน่อย อาจจะมีการปรับตัว ซึ่งเราอาจจะยังไม่ได้ชิน เพราะเราก็มือใหม่มากทั้งคู่ แต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่สนุกและมีความสุขนะ ตอนแรกเราคิดว่ามันคงไม่เท่าไหร่ แต่เอาจริงๆมันก็เหนื่อยมากนะครับ แต่ผมเชื่อแล้วที่ทุกคนบอกว่าถ้าเลี้ยงเองได้นะ มันเป็นช่วงเวลาที่จดจำโมเมนต์นี้ไปเยอะๆ เพราะมันมีครั้งนี้แหละ และพอเดี๋ยวเราโตขึ้นก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง โมเมนต์นี้เราอาจจะต้องร้องบ่อยหน่อย หิวนมบ่อย ดึงพลังชีวิตพ่อแม่ไปเยอะมาก แต่มันก็สนุกมีความสุข มันได้เห็นพัฒนาการ เขาอาจจะมองไม่เห็นในตอนนี้ แต่เราจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง เขาเริ่มมีความคิด เริ่มฉลาด เราก็จะช่วยกันเลี้ยง2คนเลย ไม่มีใครช่วย